ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย รอบปกติและ VIP ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 8 ธันวาคม 2566 แนวทางฮานอยของเจ๊ฟองเบียร์วันนี้วิ่งรูด 6 เจาะ 61 62 และ 63 เม็ดเดียว 64 ชุด 3 ตัว 9 4 6 0 6 9 และ 1 6 8 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ